สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษสรุปผลการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมลงพื้นที่ กับคณะทำงานโครงการติดตามผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนงานป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่วิกฤต ตำบลมั่นคง โดยดำเนินการตามรูปแบบเขินโมเดล ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสำรวยเกตคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน ณ ห้องประชุม องค์การบริหารส่วนตำบลขวาว อำเภอเมืองศรีสะเกษ และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เพื่อหารือแนวทางการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมเจ้าหน้าที่ แต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองสวยงาม ร่วมพิธีเปิด สวนสาธารณะลานออดหลอด อนุสรณ์ สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี จังหวัดศรีสะเกษ และเข้าร่วมงานเช้าสายบ่ายเย็น วิถีผู้คนที่นี่ศรีสะเกษ และร่วมใส่บาตรประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรับเกียรติบัตรหน่วยงานที่ร่วมรณรงค์การแต่งกายผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองจังหวัดศรีสะเกษอย่างต่อเนื่อง โครงการรณรงค์รักผ้าไทย รักความเป็นไทยประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สวนสาธารณะลานอ่อนหลอด อนุสรณ์ สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อำเภอเมืองศรีสะเกษ โดยมีนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกิจกรรม เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ยี่สิบเอ็ด กันยายน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ และเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์ ธงชาติไทย ณ บริเวณเสาธงของศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายอนุรักษ์ ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ดำเนินรายการรอบรู้ด้านแรงงาน เพื่อให้ความรู้และประชาสัมพันธ์นโยบายของกรม และภารกิจของสำนักงานให้แก่นายจ้าง ลูกจ้าง และประชาชนทั่วไป ณ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ ตามที่ได้เกิดฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุโนรู ได้เกิดสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดภาคอีสาน รวมทั้งจังหวัดศรีสะเกษที่เกิดผลกระทบปริมาณน้ำเอ่อล้นเขื่อนราศีสไลย อ่างเก็บน้ำห้วยศาลา และห้วยสำราญ ทำให้มีสถานประกอบกิจการได้รับผลกระทบจำนวน สิบห้า แห่ง ลูกจ้าง สามร้อยหกสิบแปด คน วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ และให้ความช่วยเหลือลูกจ้าง นายจ้าง สถานประกอบกิจการ และประชาชน ดังนี้ค่ะ หนึ่ง มอบถุงยังชีพ อาหารแห้ง น้ำ แจกจ่ายลูกจ้าง นายจ้าง โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่น สอง จัดทำส้วมลอยน้ำ จำนวน สาม หลัง สาม จัดบริเวณสถานที่พักพิง บริเวณอาคารสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษให้ลูกจ้างประชาชนโดยรอบ สี่ ชี้แจงสิทธิ์ของลูกจ้างนายจ้างที่จะได้รับความช่วยเหลือจากกระทรวงแรงงาน และประสานหน่วยงานที่ให้การช่วยเหลือในจังหวัดศรีสะเกษ จัดทำโดยทีมข่าวสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณค่ะ